หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตามสัญญาที่เรา spoil กันไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่าเราจะไป One Day in Bangkok กัน วันนี้เรานัดกันตอนเที่ยงแบบเจอเจอกันเที่ยง ตอนนี้
เที่ยงสามเจ็ดละ
เที่ยงสามแปดละ ก็คือยังอยู่รถไฟฟ้าอยู่เลย ที่แรก
ไก่ดีมากเลยเอามือ
ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็คืออารี
เลย
เคเมื่อกี้เกือบเลยเพราะว่ามัวแต่คุยกัน ตอนนี้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องออกประตูอะไร
มัวแต่เมา กูไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่อารีแล้วนะคะ แต่ว่า
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นตัวเนี้ย
ไม่รู้ก็กูเดินทำ
เฮ้ยกูตายแล
ตอนนี้เรากำลังไป้เราถึงอารีแล้ว
ว
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่อ อันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งนะคะ แต่เป็นภาพค้าง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ได้แล้วคือเราจะไปอารีซอยสี่กัน ซึ่งไปยังไง
อุ๊
อู้จริงๆตอนเนี้ยหาร้านที่นี้เพราะว่าหิวมาก เรากับชีวิตตอนนี้คือ คือแบบพูดจริงว่ากูไม่เคยมาอารีคน
กูไม่เคย
ตอนนี้เรากำลังเดินตามหาอารีซอยสี่ ซึ่ง อยู่ไหนอุ้ยข้าวมันไก่น่ากินมากนะ คือตอนนี้กูชนิดหิวมาก
พี่พี่พี่ว่าตรงนี้นะ
นี่เราเจอ ซอยอารีแล้วค่ะทุกคน โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่อารีซอยสี่แล้วนะทุกคน
ในมาใน
ซึ่งเรากำลังจะเจอร้านแล้วใน Google Map บอกว่าแค่
สองนาที
สองนาที
ไม่ไหว ติดฝนรู้ด้วยกันก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่งสั่งอาหารไปคำฟ้า
ชื่อ
เออ
คอฟฟ้าอะไรสักอย่างบราชินวิว
ใช่ อันนี้คือวิธีการตั้งกล้อง
Girl
TikToker ปะ TikToker กัน ร้านน่ารักมาก ขอโทษค่ะ
สวยนะ
ถ่ายตู้สติ๊กเกอร์กัน
ทุกคนบอกกูว่าให้เลือกแบบไหนเอา
นี่ไง
เอ้ยต้องกด
ตอนนี้นะคะ เอิ่มข้าวเรามาครบแล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก
กูลากละเรื่อยๆเลย น่ารักมาก
อืม
น่ารักมาก
ของจริง
เป็นตากล้องนะ อร่อย กินเท่าไหร่ด้วย ทำไมว่าถ้าขากลับเราเดินย้อนทางเดิมอะ ร้านหลายร้านน่ากินอยู่
ใช่ แล้วก็ร้านที่เราไปกินเมื่อกี้อร่อยมากทุกคน คือแบบอร่อยกว่าที่คิดอะคือถ้าใครหิวหิวมา มากินร้านนี้ได้เลย
เออกินอร่อย
ใช่
ถ่ายรูปสวยเลิศ
ถึงแล้ว นี่เรามารอต่ออันนี้ ซึ่งแบบเหมือนเขาจะบอกว่าเขาจะได้กรอบกรอบอันนี้ด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ซอยอารีหนึ่งก็คือ
เดินย้อนกลับไป
เดินย้อนกลับไป เพราะว่าเราจะไปร้านคราฟต์กัน โอ้ถึงแล้วทุกคน น่ากินอ่ะ สวัสดีค่ะ น่ากินมาก ไปชนิดถือ ขึ้นไป ดูมันเดิน ขอชิมนะ นี่เป็นชาเขียว ยังไม่ได้คน ทั้งหมดนี้ละค่ะ ใครชอบชาเขียวเข้มๆก็ชอบมากแน่ๆ ร้านนี้ เข้มข้นมาก ดี แบบเหมาะมานั่งทำงานมาก ใครแบบอยากมานั่งทำงานนั่งอะไรเงี้ยชิลๆคือ ดีมากแล้วเขาเหมือนมี Wi-Fi ให้ด้วย
กลับมาเจอพันภาพนี้งงเลย ฝนตกที่พูดถึงได้ ป่าดีมากไม่พูดว่าฝนจะตกหรอ
นี่มันเป็นแบบสุ่ม
อืม
โอ้ย
โอ้ยตกใจ
ตกใจ นี่ได้อ๋อไอตัวอุ้ยถ้าเป็นใครนี่คือ secret นะ อันนี้รูปที่เราไปถ่ายกันมาเมื่อตอน เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน โดยที่พร้อม prop
เติมแก้มดี
วันนี้ พี่มาในแนว tourist ที่นี่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปสยามกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพักที่สยามแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบรรทัดทองกันต่อนะคะ มาดูสีล่ม กางได้ปะ มานี่เดี๋ยวกูกางให้ เออ มึงทำไมเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้พี่ใบปอมันนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรียน บี เจ เอ็ม แล้วใช่ไหมบี
บี เจ เอ็ม แล้ว
เจ เอ็มแล้ว อันนี้เป็นเด็กวอร์วิกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เจออีกแล้วเจออีกคนหนึ่งพี่ฟินนี่ อันนี้สาวอะไรสาวอะไร
เดี๋ยวเขาอาร์
เด็ก comm art จุฬา เขามาเหมือนกัน อ่า comm art เหมือนกัน
ได้
ก็คือเหตุการณ์เมื่อกี้นะคะทุกคนอยู่ดีนั่งอยู่ตรงนี้กำลังซ่อมร่มกันอยู่ มีพี่เดินเข้ามาถามว่าขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ก็เลย เออได้ค่ะ แล้วกูชนี้เลยได้ตังค์ดูได้ตังค์มาพันหนึ่งให้เขาสัมภาษณ์ งงมากคุณนะ แล้วก็คือสัมภาษณ์เรื่องการเทรดหุ้น หน้าพวกกูดูเทรดหุ้นไหม เด็ก business and marketing ค่ะ คือตอนนี้พวกเราร้อนมากค่ะทุกคน ตอนนี้ผมคืออย่างนี้แล้ว งงมากนะ อันนี้เราเข้ามาอยู่ใน
Matte Liquid Lipstick and
บูธไค ลี่
โอเค
อ่ะไป
รสชาติของน้ำบอกหน่อยว่า โอเคไหม
บ้ายอใช่ไหม
เต็มสิบให้ล้าน
เฮ้ย ไป ไปถ่ายรูป
เต็มสิบ
ไอ้ยีเธอก็ไม่เบานะ
น่ารัก
โอเคอะ
น่ารักเห็นไหม เขออ้ายเตอ
เนาะน่ารักเนาะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วชนิ
ตอนนี้หกโมงสามสิบห้าแล้วกำลังจะไปบรรทัดทองนะคะ
กลัว ถูกต้อง ตอนนี้เรากำลังจะนั่งไปบรรทัดทองกัน ซึ่งเราจะนั่งตุกตุกไปกัน ตอนนี้เรากำลังนั่งตุกตุกไปบรรทัดทองกันนะคะทุกคน ถึงแล้วบรรทัดทอง
ทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังจะดูว่าเราจะกินอะไรกันเล่นๆดี เพราะว่าคือตอนนี้ยังไม่ไหวกับตั้งอยู่ เพราะว่า
อิ่มมาก
ยังอิ่มจากคาเฟ่อยู่ ฉะนั้นก็เลยแบบจะไปดูก่อนว่าขนมอะไรน่ากินอุ้ยไม่ได้มาพูด
แม่ติด
อันนี้ก็จะไปดูกันว่าขนมอะไรที่น่ากินนะคะ
เอาจริงมันนั้นทองแบบว่าน่ากินหลายร้านมากแต่แบบ
ถูก
มันเยอะจนเลือกไม่ถูกอ่ะเออจะไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนี่ย
มันเยอะมันเยอะจนเลือกไม่ถูก แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปตอนกินนิดหน่อย เอามุดมุดเรามากินร้านเลเยอร์กันที่ดังแบบอันนี้ ตอนนี้พวกเราคือยมมากทุกคน ตอนนี้เราพักยกมาอยู่ที่ร้านเลเยอร์นะคะทุกคน อืม อันเนี้ย น่ากินมาก เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เรามานั่งรอคิวที่ตั้งหน้าตั้งอยู่กัน ซึ่งมีคิวแค่หนึ่งคิว เราก็เลยนั่งรอกัน ร้านอยู่ตรงข้ามเด็กโรงบัวเลยนะทุกคน มอมมากนะ ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วทุกคนแล้วเราก็กำลังจะสั่งอาหาร ชมหน้าเชฟ
จะกระเด็นปะ
เชฟกระทะเหล็ก ตอนนี้ก็ได้อาหารแล้วทุกคน ซึ่งแบบหิวมากแต่ชนิดบอกว่าชนิดไม่หิว
หิวอะไรก่อนกินน้ำตาลเยอะนะ
ชนิดกินขนมไปเยอะ
ไม่เล่นนะคะไม่เล่นขอกินเล่นไม่ได้ค่ะ
ไม่เล่นขอกินถ้าไม่เล่นไม่เล่น แต่ <laughs> นี่นี่เชฟเจนิสมือนี่คือตุ๊กตุ๊ก <laughs> เรามีสมาชิกมาเพิ่ม
อันนี้อร่อยมากนะคะ อันนี้เรียกว่าหมูบดนะคะ อร่อยมาก
อันนี้คือมากินตั้งอยู่บ่อยแค่ไหน
บ่อยมากๆค่ะตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ยังไม่ตายนะคะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับเพื่อนเลิฟแล้วก็ไทยดี ไปตอนตอนนี้เราจะไปดูขนมกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเออ
กลับบ้านได้แหละ
กลับบ้านค่ะ
โคตรอิ่ม
ตอนนี้เราก็กำลังที่จะไปดูขนมกัน ซึ่งตอนนี้สามทุ่มแล้วยังไม่กลับบ้านเลยคุณน้อง ตั้งอยู่อร่อยมากค่ะทุกคน วันนี้กินฟรีเพราะว่าเอาตังค์จากที่โดนสัมภาษณ์มาจ่าย ปากซีดมากทุกคนแต่ว่าจบ vlog ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามดูทั้งวันนะคะ
ใช่ เจอกัน vlog หน้านะ
บ๊ายบาย